สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากกรณีของน้องชมพู่เวลาผ่านมากว่าแปดเดือนแล้ว ยังไม่สามารถหาตัวผู้ก่อเหตุได้ แต่ที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร มีเหตุการณ์ทุกวัน โดยเฉพาะกระแสดราม่าของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงเขยของน้องชมพู่ ทั้งเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพื่อสร้างพญานาคถูกดำเนินคดีสามคดีเจ็ดข้อหา แล้วเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ลุงพลได้ประกาศว่า จะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อเป็นเวลาสองเดือน ขณะที่ล่าสุด ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด สามารถเดินทางเข้าพื้นที่บ้านกกอกได้แล้ว เตรียมไปหาข้อมูลหลักฐาน คดีน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ได้เดินทางมาบ้านกกอกเพื่อมาหาลุงพล เมื่อมาถึงทนายตั้ม ได้เข้าจุดคัดกรองก่อนให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้มีการเปลี่ยนแผนที่ในตอนแรกว่าจะมีการขึ้นเขาภูเหล็กไฟในวันนี้ แต่มีเรื่อง จากเมื่อวานนี้เกิดเรื่องราวที่ว่า มีกลุ่มคนที่อ้างเป็นทีมทนายแอบขึ้นเขาไป เมื่อวานนี้ สี่กุมภาพันธ์ แล้ววันนี้ตนเปลี่ยนแผนว่าจะพาลุงพลไปศาลจังหวัดมุกดาหาร ในวันนี้แทน เพื่อพาลุงพลไปยื่นเอกสารบางอย่าง ที่ไม่ทำให้คดีพลิก แต่เป็นการไปยื่นตามสิทธิในคดี ขออภัยที่ไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟวันนี้ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องป่าสงวน รวมทั้งมีปัญหาเกี่ยวกับคนบางคน ที่ทำให้เกิดเรื่องเมื่อวานนี้ ซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มคนเดียวกันที่มาสร้างความวุ่นวายให้ตนทำงานลำบากมากขึ้น ส่วนภารกิจช่วงบ่ายในวันนี้ เป็นภารกิจพิเศษ ที่ผมจะทำร่วมกับลุงพล แต่ภารกิจในการขึ้นเขา ยังคงจะขึ้นอยู่ อยู่ที่ว่า จะขึ้นวันไหน ทนายตั้มกล่าว เรามาต่อกันที่ทางฝั่งโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า วันนี้ไม่มีทนายขึ้นภูเหล็กไฟละ ไปศาลมุกดาหารยื่นคำร้อง คัดค้านการออกหมายจับของคดีน้องชมพู่ ตามสิทธิ์เพิ่งกระทำได้ แต่ก็ได้แค่ยื่น อยู่ที่หลักฐานตำรวจอยู่แล้ว เข้าใจหรือยัง ว่าทำไมตำรวจถึงต้องทำงานละเอียด เพราะเข้าใจและรู้ล่วงหน้า ว่าจะเป็นแบบนี้ ยื่นคำร้อง แบบนี้มีผล กับการได้ประกันตัว ก็ว่ากันไปตามสิทธิ์ มีสิทธิ์ตรงไหนก็ทำไป ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หมายจับยังไม่ออก และไม่รู้ว่าออกที่ใคร แล้วไปยื่นคัดค้าน ได้ด้วยหรือ เข้าทำนอง วัวสันหลังหวะไหมเนี่ย รู้ได้ไงว่าหมายจะออกมาที่ตัวมัน แล้วคัดค้านได้เหรอ กูงงชิบหาย เขาเอาเคสที่ตำรวจจับแพะ มาเป็นข้ออ้าง เคสครูจอมทรัพย์เลยคะ ฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้คงหมดโอกาสประกันตัว เพราะตำรวจเหนื่อยมาเก้าเดือนกว่าๆ เอาให้สมราคา ค่าเหนื่อย คุกคุกอย่างเดียว รออยู่ คุณเป็นใคร ออกมาตอบคำถามของสังคมด้วย ตำรวจเหนื่อยมาเก้าเดือน อันนี้เห็นด้วยที่สุดนะคะ อ้าว รู้แล้วเหรอ ว่าหมายออกที่ใคร ฮ่าฮ่าฮ่า มุมมองผม มีคนยอมรับความจริงแล้ว นอกนั้นคือเทคนิคแนวทางต่อสู้คดีครับ เขาไปขึ้นศาลคดี ทำร้ายนักข่าวเปล่าครับ ร้อยเวร ส่งศาลวันนี้ โซเชียลท่านหนึ่งก็ตอบกลับว่า เขาประกันตัวไปแล้วนี่คดีนั้น คนถัดไปบอกว่า คนบ้าอะไรคดีเยอะ จนตามไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่า ประกันคดี ป่าไม้ครับแอด แต่ทำร้ายคนลักคดี ครับ คู่กรณีไม่ยอมตกลง เลยส่งศาลฟ้อง โซเชียลท่านหนึ่งตอบกลับว่า ทนายเคยทำแบบนี้กับคดีของทนายมาแล้ว คนถัดไปบอกว่า คนดังครับ หรือว่าวันนี้ไปควบลูก ครึ่งควบลูกเลยครับ โซเชียลท่านหนึ่งตอบกลับว่าคดีทำร้ายร่างกายเข้ามารับข้อกล่าวหา สองคนผัวเมียเงียบก่อนป่าไม้ไปเชิญที่บ้าน คนถัดไปบอกว่า ง่ายๆครับ ทนายตั้มบอกดูแลคดีให้พ่อคุณนิกสองคดีครับ คดีแรก ฟ้องลุงอัด ศาลนัด ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ วันนี้ทนายไปศาลคดีน้องแน่นอนครับ รอดูว่าศาลมุกดาหารจะว่าอย่างไร ตายคาบ้านคาที่ก็หลายทีมเอิกเอิก พญาครุฑช่วยได้ครับ แต่จะว่าไปใครจะจ่ายค่าเตี๋ยวเป็ดให้ทนายครับ ดูดูแล้วขี้เหนียวครับ อ้าวเป็นคนร้ายแล้วเหรอ ถึงไปยื่นคัดค้านการออกหมายจับ แล้วดิ้นทำไม ไหนว่าไม่ได้ทำ ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับเลยนี่นา แล้วดิ้นรนทำแบบนี้ทำไม หรือ รู้ว่าไม่รอด จึงต้องดิ้นให้สุด ทำไป ตามประสาคนเงินเยอะน่ะเงินร้อนได้มาต้องหมดไปในพริบตาเหมือนไฟไหม้ และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ตามที่เราติดตามคดีมา มีทนายสองคนแล้ว ที่ขึ้นเขา ยังไม่เห็นประโยชน์อันใด ส่งผลดีให้กับการทำงานของตำรวจที่รับผิดชอบคดีเลย ครั้งนี้ก็เหมือนกันได้ออกสื่อได้เซลฟี่ได้ยอดวิวยอดไลค์กันไป พร้อมกับ พรับการทำงานของตำรวจ ตามสไตล์ตั้งแต่อดีตมา นี่ไม่ใช่คดีหวยสามสิบล้านไม่ใช่คดียาเสพติด นี่คือคดีฆาตกรรม อย่างน้อยก็มาเป็นยาบำรุงหัวใจ ให้ เอฟ ซี ลุง อย่าพรับการทำงานของตำรวจก็แล้วกัน ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เขาคือสแตนอิน การแสดงหน้าไฟ แค่ความสวยงามระดับหนึ่งแต่ความจริงมันซ่อนอยู่อีกระดับหนึ่ง โอเค คนที่เข้าใจก็เข้าใจ คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ แล้วแต่ความคิดของคนจบ แอบขึ้นเขาก่อนกำหนด ก็ได้วิ่งแทนเซลฟี่ อย่าล้ำเส้นตำรวจนะจ๊ะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีข้อความว่า มั่นใจการทำงานของตำรวจ ตำรวจทำงานมาเกือบจะเก้าเดือน เสียงบประมาณมากมาย รับรองตำรวจไม่จับแพะแน่นอน มั่นใจตำรวจหลายหน่วยงานที่ทำคดีน้อง เชื่อว่าคนร้ายดิ้นไม่หลุด หลักฐานบางอย่าง ส่งตรวจต่างประเทศ อยากบอกคนร้าย อยากกินอะไรกินซะ อยากทำอะไรก็ทำซะ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ แฮชแท็ก ขอบคุณตำรวจที่ทำคดีน้องทุกท่าน ที่คืนความยุติธรรมให้น้อง แฮชแท็ก อยากเห็นหน้าคนที่ทำร้ายน้องแล้ว แฮชแท็ก เอฟ ซี ตำรวจที่ทำคดีน้อง แฮชแท็ก เอฟ ซี น้องชมพู่ แฮชแท็ก เอฟ ซี หนุมาน